สวัสดีครับตุ้มแพรว พาเพลินครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ มื้อนี้ผมพาทุกท่านมาตกปลาหน้าดินเนาะครับ อยู่แม่น้ำสงครามเฮาคือเก่านะครับ มากับน้องแพรวครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> มื้อนี้เฮามาค่อนข้างจะสวยจักหน่อยครับ <laughs> เพราะว่าแดดเริ่มออกแล้วเนาะ ปกติเฮาจะมาแต่เช้า <laughs> ลุ้นนำกันครับว่าจะหมานบ่หมานมื้อนี้ ตอน <laughs> ท่านเองก็ได้ อยู่บ่
โอ้แดงน้อย แดงน้อย กดลักษณะนี่ปลาใหญ่อืม เรียบร้อย
เอาเน้นๆพี่น้อง
เน้นๆจ้าปลาใหญ่ คันเบ็ดจ้า ใหญ่แท้บ่
มั่ง อายุ แรกของเรา
โอ้กำมังใหญ่จ้า
มันครับ
ปลาใหญ่อีหลีปลากำมังใหญ่จ้า โอ้ มันมานจ้าตัวแรกแหกมาน แต่เศร้าเลย ตีลงไปก็กินเลย <laughs> โอ้เอาอีกแล้วโอ้
ปากมันมีตัวเงี้ย
ปัดเบ็ดมือเดียวเลยจ้ะ <laughs> กำลังนั่งปั่นเหยื่ออยู่ เตียงนั่นเตียงนี่อยู่ มาแล้วจ้า ป๊อด ใส่กำลังสวยเลยจ้า
มันจะใส่งามๆครับ
มีใส่งามๆมันมันจ้า อู้
อืมอยู่พี่น้อง
อืม
จอบออกปานนี้ก็ยังบ่อยู่
ขนาดนั่งเฝ้า <laughs> บ่เป็นหยังจ้าบ่เป็นหยัง โอ้จอบกินแต่ละคันเดียวบ่แดงหน่อย
ยังเลยมันเนาะ
อู้แดง อู้
ถึงไว้ให้กระโดดกระเดีย
วัดมันตัวนี้บ่
อยู่
อู้หลอกเลียนจ้า วัดปลายเบ็ด บ่รู้ว่าใหญ่หรือน้อยลักษณะนี้แปลว่าต้องใหญ่จ้า
พันมากบ่ หมุนมากแพ้ว
บ่รู้คือกัน
ไปยังไง
อู้ปลายังอ่ะ
สองตัว
ปลายังอ่ะพี่
ปลาพุ่ม กับปลาพุ่ม
ปลาพุ่มกับปลาพุ่ม ปลาแม่กับลูกปลาทู
ปลาทูพุ่มพี่น้อง
โอ้ปลาทูพรมจ้า
มาแล้วครับ
แม่ลูก โอ้มันมันจ้ามันมัน
โอ้มาแนวไหนเนาะมันนะผมจะตีลงไป
โอ้ พี่ตุ่มหัวตะเปียนเหยื่อไปเมื่อกี้นี้เนาะจ้า
มันมันครับ ปลาทูพุ่ม
<laughs> ปลาหน่อย อืมอืม อู้อู้อู้ อยู่บ่
น่าจะอยู่อยู่
อู้แพ้วละวานปลาน้อยพี่ตุ่มกำลังย่างกลับมา <laughs> ปลาน้อยแล้วจ้ะ อาจจะเป็นปลาอีแป้งเนาะจ้ะ
แต่นี่นะตอนเบ็ดบ่อยู่ป้าพี่น้องกินหลายแล้วจนอ้วน
อ่า แป้งอีหลี กินจนท้องป่องเลย
เบ็ดเฮาเบอร์ใหญ่นะครับใส่นี่บ่ใครอยู่ปานใดเนาะ
จ้ะมันมานจ้ามาเรื่อยๆอยู่ อู้แดงน้อยแดงน้อยอู้ อยู่บ่ อยู่จ้า พี่ตุ่มกำลังเปลี่ยนเหยื่อจ้านั่งปั่นเหยื่ออยู่ อู้ โอ้
โอ้ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
มันครับ
โอ้ปลาตะเพียนใส่กำลังสวยเลยจ้า
โอ้ตัวที่เราไปปล่อยนี่ละ
อืมแม่นบ่น้อ
<laughs> ที่จะใส่นี่เลย
มันมานจ้ามันมาน อยู่บ่
น่าจะอยู่
น่าจะอยู่จ้า กินเป็น
ปลาตะเพียนบ่
กินเป็นแต่ขั้นเดียวบ่
อันเดียวกันหยุดแล้ว
แดงน้อย
ปลาขาวอีไทย
อู
โอ้
้
อ้วนตุ๊บเลยพี่น้อง
ตุบยี่เลยจ้า
ขาวอีไทยครับ
ป๊าด อ้วนตุบเลยกินข้าวกินแน่ท้องไข่อ่องลอง
<laughs>
อู
นี่ละ
้
นี่เราบ่ติดเบ็ดจักเที่ยอยู่
ป๊าดขันได้ยังสิ สุโตคือสิคักเนาะจ้าปลาขาว
ท้องไข่แล้วกินเยอะเท่าไหร่
อู้มันมันจ้ามันมัน แดงน้อยจ้า ปลาอีหยังนี่ ปลาตะเพียนจ้า ปลาตะเพียนใหญ่ เพื่อวานปลาอีแปง โอ้ มันมานจ้าปลาตะเพียน พี่ตุ่มเข้าไปบ้านนะจ้า <laughs> พี่ตุ่มบ่อยู่ แฟวตีเบ็ดขำเชือกไปจ้ะ <laughs> เบ็ดติดเชือกหอยต้องเตียงอยู่เสา ถือพี่ตุ่มด่าแท้ๆ พี่ตุ่มมาแล้วจ้ะ มาพร้อมกับตัวน้อย
ลูกสาวมาเล่นน้ำครับมัน
จ้าเอ
บ๊ายบายกันนะ
จ้าเอ
บ๊ายบาย <laughs> นอนอย่างเดียว
<laughs> แล่นน้ำก้นว่าสั่น
หน่อย
<laughs>
มื้อนี้อยากมาเล่นน้ำ
ไปปล่อยเขา ปล่อยเขายังพูนน่ะ
เชิญ เอามึงนอนแล้ว
ไปแล้ว <laughs> มาหนีบ่มีหยังจ้ามานอนอย่างเดียว พุ่นน่ะ
นอนย้อนละ
นอนอย่างเดียว ลูกสาวหล่ะ พี่ตุ่มลงไปแล้วจ้ะ ระวังต่อเด้อ <laughs> ผลของการแพ้วตีเบ็ด ข้ามเชือก
ตีว่าแม่นเลย
ตีบ่แม่นว่าซั่น ต่อเสียลอยน้ำลงไปแล้วปลากินเบ็ดบ่น้อบัดนี้
ว่าติดเบ็ด เย็นเลย
เย็นเลยว่าซั่น
ปลาตื้นเบิดวัน
ปลาตื่นเบิด เอาขึ้นมาเรียบร้อยแล้วหนาวว่าซั่น แอบด่าในใจอยู่ละเบิ่งทรงนี่ เห็นบ่ <laughs> ว่าซั่น
จัดการให้ดี
ปลาหนีเบิดละ ปลาตื่นน้ำ ตื่นคน พี่ตุ่มได้แนวเล่นมาใหม่จ้ะ เอามาเล่นอีกแล้ว รอบก่อนเฮาบ่ได้เนาะ รอบนี้เลยมาแก้มือใหม่จ้ะ เพื่อนเห็นปลาซิวหลาย
หาปลาซิวเขา
เลยว่าสิมาดักปลาซิวว่าซั่นจ้ะ ใส่เหยื่อผูกไว้ข้างบนตามที่ เอฟ ซี แนะนำมาเนาะจ้ะ มีเหยื่อหยังแน่พี่
เหยื่อ ไอ้ของห้ำเฮานี่แหละ
<laughs> เหยื่อห้ำเฮาเนาะจ้ะเฮาบ่มีหัวอาหาร ลองเบิ่งจ้า ว่าจะมีปลาเข้าบ่ ปลาซิวหลายคัก เอาลงไปลึกๆจมเลยบ่ จมไปเลย อย่าให้จมไปน้ำน้ำเด้อ <laughs> เรียบร้อยแล้วจ้า
ปลา
ลุ้นเบ็ดต่อบัดนี้เฮา พี่ตุ้มว่าจะลงไปยกเบิ่ง มุงน้อยเฮาจ้า มุงดักปลาซิวเฮา
มีอยู่
มีบ่อู
นี่
้
อู้ได้หอดปลาบู
อู้ได้หลายเลยจ้า โอ้ เอามาให้พี่เห็นน้ำมือไกลเนี่ยจะจะเอาไปใส่ไว้ไหม อู้ ได้ผลได้ผล ได้หอดปลาบูจ้า
ครับ บูก็มี มันขาดตัวนี้แม่อู้
อยู่ข้างล่างพุ่นเนาะจ้า
ขาดตัวนี้แม่
ใส่
ปลาก็อู้ยปลาออกหมดแล้วพี่น้อง
เออขาดถือหยังบ่นั่น น้ำพี่ตุ่มสั้นลงข้างล่างเหียเบิดจ้า
เก็บใส่คือเก่า
<laughs> โอ้ยจักเล่นเหี้ยงเนาะ <laughs>
โอ้ยหมูเขาขาดซ้ำพ่อบ่มีปลาแล้วเนาะ
โอ้
มันขาดแล้วข้าวที่เลี้ยวผมนั่นนี่
เย็บไหม ปลาเหียออกเบิด ปลาซิวเมียตัวงามๆ
เย็บไปใส่ไว้ไหมเฮา
สั้นสั้นสั้น สั้นจนว่าเหียออกเบิด <laughs> ใส่ละปลาบูเฮา
นี่ โอ้ สำพ่อข้าวที่เลี้ยวบ่ได้ปลาพี่น้อง
มันขาดติ
ขาด
โอ
อืม้อืม
โอ้ ปอด ปลายเบ็ดจ้า โอ้ กดค่ากดเนี่ยแท้
อะไร คมบ่
ปลาอิหยังพี่
คม
อุ้ยพี่คือบ่ตัก อุ้ยหอยตองแตงมาเลยจ้า พี่ตุ่ม
สวยครับตัวฝ่ามือเลย
บาดเสียวตลอดเลย ปอด
โอ้ตัวซ้ำนี้เขายกได้อยู่
มันมานจ้าตัวใหญ่คักอยู่นี่ โอ
สัมฝ่ามือน้อง้แพ้วเลยอ่ะ
ใหญ่กว่าฝ่ามือแพ้วอีก
<laughs> มันครับ
อืม จีดีได้ปลาแล้ว
ดี อืมง่วงนอนอยู่
<laughs> โอ้มานมานมาน ปลาผมใหญ่ พี่ตุ่มซ้อมใกล้จะแล้วแล้วแล้วจ้ะ <laughs> ขาดหลายป่องเลย
ไว้ป่าเขาบ่ออกบ่อยู่
ปลาเฮาคือบ่อยู่ติ
ปลาถืออยู่ของบ่อยู่พี่น้อง
ปลาใดแท้มันขาดเนาะ
ขาด
<laughs> เอาไหมเอาไหม
ใช่ไหมไม่รู้ โอ้ยอีกนึง
อ
โอ้ยหลายืแท้
ม คือขาดหลายแท้ เลี้ยวบ่เป็นดอกจ้าบัดนี้ได้ใส่บ่บุ มีแต่หม้องขาดขาด
จริงๆต้องเข้าหลายกว่านี้นิดนึง
เอาลงไปเรียบร้อยแล้วจ้า มื้อแลงพู้นละเนาะบัดนี้ เราจั่งสิมาเบิ่งนำกันว่าจะมีปลาบ่ ลุ้นเบ็ดต่อจ้า
ไปเดินนอนอย่างเดียวเลยเราก็รุ่นเบ็ดใส่พอเลย
<laughs> จะได้เมื่อย อู้ ปลาน้อยโดดใส่เบ็ดจ้า โดดใส่เหยื่อ
ตอนนี้ก็เวลาบ่ายสองกว่าๆแล้วครับปลาน้อยเริ่มเข้ากวนเบ็ดแล้ว วัดยามใดก็บ่ติดครับพี่น้อง ผมก็เลยว่าจะเก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งปลารวมนำกัน ผลงานเฮามื้อนี้เนาะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ เฮาได้ปลาพรมมาสามโตเนาะ ปลาพรมหน่อยสามโตครับ เอ้ยตัวหนึ่ง <laughs> ตัวใหญ่สองโตเนาะครับ แล้วก็ปลากระมังกับปลาตะเพียนนะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะน้องแพ้ว
จ้า
<laughs>
พอได้อยู่ได้กินคือเก่าแล้วเนาะจ้าพี่น้อง
ครับ แล้วเขาบ่ได้ตัวใหญ่ก็บ่เป็นหยังครับได้ตัวน้อยก็พอได้อยู่ได้กินแล้ว
อีแป้งเฮาก็ใหญ่อยู่
ครับ
ปลาพรมเฮาก็ใหญ่อยู่จ้า
<laughs> มื้อนี้บ่มีเมนูนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวไว้โอกาสดีๆเฮาก็มาลุยให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าแล้วเนาะ <laughs> มื้อนี้ตุ้มกับน้องแพ้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ
จ้า
ที่ติดตามและให้กำลังใจมาตลอด ตุ้มกับน้องแพ้วกับจูดี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โจ โจ <laughs> อยู่ในเหมือนครับพี่น้องไปเมียบ้านเร็วเร็ว
ไป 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 มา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 